วีชี้ไว้ว่า ทั้งหนาวร้อนออกข่าวตรงเวลา อุตุนิยมวิทยาพยากรณ์
กรมอุตุนิยมวิทยา เพื่อประชาทั่วถิ่นปลอดภัย
แจ้งข่าวสารพยากรณ์ทั้งหนาวร้อนเราเตือนให้พายุใดเข้ามาแจ้งเตือน
ตรวจอากาศการบินเพิ่มพูน
ศูนย์เรดาร์ดาวเทียมเฉิดฉาย
แผ่นดินไหวได้รู้ทันคลื่นทะเลกระทบพลัน
เร่งประสานหน่วยงานทันใด
ประชาชน นั้นเป็นหลัก
ร่วมใจพักทำหน้าที่มีวินัย
งานบริการคือหัวใจ
ทุ่มเทให้ด้วยใจศรัทธา
เราเป็นลูกกรมหลวงชุมพร ทรงดับร้อนให้ปวงประชา
และสืบสานปณิธานปรับปรุงงานพัฒนาสร้างศรัทธาเพื่อประชาชน
สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังที่รับฟังรายการของสถานีวิทยุกระจายเสียงกรมอุตุนิยมวิทยากระจายเสียงในระบบ AM 1287 กิโลเฮิรตซ์คุณผู้ฟังที่รับฟังทาง FM ทั่วภูมิภาคของเราตลอดจนที่รับชมทางถ่ายทอดสดใน Facebook อยู่ในขณะนี้ขอต้อนรับคุณผู้ฟังผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการ คุยรอบด้านกับงานอุตุนิยมวิทยาจะเจอกันนะคะในวันอังคารที่ 25 พฤศจิกายน 2568 12:39 น.อยู่กับดีเจพินพินชนานันท์จันเทศรับหน้าที่ดำเนินรายการค่ะท่านผู้ฟัง ส่วนทีมงานนะคะ Facebook Live ค่ะน้องอาร์มนะคะแล้วก็ควบคุมเสียงรับโทรศัพท์กับพี่โอเล่นะคะ และที่สำคัญสภาพอากาศบ้านเรานะตอนนี้นะคะก็มีอากาศหนาวเย็นนะคะทาง ไทยตอนบนแล้วก็ส่วนภาคใต้ก็เจอในเรื่องของฝนตกหนักขึ้นลมแรง ผลกระทบ หลายวันที่ผ่านมาก็ทำให้ภาคใต้ฝนตกหนักกันหลายพื้นที่นะคะมาติดตามกันต่อนะคะว่าสถานการณ์จากนี้ไปวันที่ 25 จะเป็นอย่างไรกันต่อนะคะกับผอ.มนูญ โดโอยค่ะสวัสดีค่ะผอ.คะ
สวัสดีครับน้องพิน
ค่ะกรม
สวัสดีทางบ้านอีกทีเลย
ค่ะ ประกาศฉบับที่ 21 ค่ะผอ.นะคะ
ครับ ครับ
จะเป็นอย่างไรกันต่อในเรื่องของประกาศ
ก็คือเรา ประกาศคาดว่าเรื่องของ ฝนตกหนักแล้วก็ เรื่องของอากาศเย็นในทางตอนบนใช่ไหมเรื่อง
ค่ะ
ในรอบเนี้ยเราคาดว่าน่าจะวันนี้เราน่าจะปิดประกาศฉบับนี้
อ่า
เรื่องนี้เนาะคือเรื่องของ
ค่ะ
อากาศหนาวเย็นบริเวณประเทศไทยตอนบนและฝนตกหนักถึงหนักมากบริเวณภาคใต้และคลื่นลมแรงบริเวณอ่าวไทยอาจจะวันนี้เราที่เราได้คุยกันได้บีบกันในห้องบีบเมื่อตอนเช้าเนี่ยเราคาดว่าเราจะปิดประกาศตัวนี้
ค่ะ ค่ะ
ในประมาณสักวันนี้แต่
ค่ะ
มันมีแต่เนาะ
มีแต่ทำไมแต่คะ
เราจะเปิดประกาศอีกฉบับ ใหม่ขึ้นมาอีกเนื่องจากว่าเราคาดการณ์เรื่องของ ที่เราเคยเรียนให้ทราบว่าถ้าเรา มีเห็นพายุที่เคลื่อนขึ้น ลงมาจาก ฟิลิปปินส์มาทางด้านทะเลจีนใต้อย่างเนี้ยเรา
ฟิลิปปินส์ ทะเลจีนใต้
จะมีการประกาศเรื่องของพายุ นะครับแล้วก็
ค่ะ
อาจจะพ่วงด้วยเรื่องของ อากาศเย็นนะฮะอากาศเย็นบริเวณทางตอนบนของประเทศไทยด้วย
ค่ะ ค่ะอากาศเย็นบริเวณประเทศไทยตอนบนเนี่ยผอ.
นะ ครับ
เขาจะลงมาเมื่อไหร่
จริงๆจริงๆแล้ววันนี้เรา
ละลอกแรงใช่ไหมคะ ค่ะ
จะเห็นว่ามวลอากาศเย็นที่แผ่ลงมาจากประเทศจีนนี่มา
ค่ะ
บริเวณเวียดนามแล้วก็ บางส่วนก็เริ่มที่จะมีมาให้เห็นทางด้านบนๆของประเทศไทยแล้ว
ค่ะ
เพราะฉะนั้นในลักษณะอย่างนี้เราคาดว่าพรุ่งนี้มันจะมา ถึงประเทศไทยมากขึ้น
อ
และเราก็คิดว่าในวันพรุ่งนี้
ืม
ก็
ค่ะ
ลำดับแรกก็อาจจะเริ่มมีลมแรงก่อน
ค่ะ
นะครับเริ่ม ลมเริ่มแรงในวันพรุ่งนี้จะเพิ่มมากขึ้นมากกว่าวันนี้นะครับในแต่ภาคอีสานภาคเหนือแล้วก็ภาคตะวันออกรวมทั้งภาคกลางตอนบนหลังจากนั้นเราคาดว่าอุณหภูมิจะลดลง
ค่ะ ค่ะ อืม
นะครับ ซึ่งรอบนี้เราคาดการไว้ว่าอุณหภูมิอาจจะลดลงประมาณ 5-7 องศาได้ในบางพื้นที่
ลดลงเยอะเลยนะคะ
ใช่ครับในบางพื้นที่โดยเฉพาะภาคอีสานนะครับ
อีสาน ถ้าเทียบกับครั้งที่แล้ว
อีสานกับเหนือครับถ้าเทียบกับครั้งที่แล้วรอบนี้น่าจะอากาศอุณหภูมิน่าจะต่ำกว่ารอบที่แล้ว นะครับ
นะคะท่านผู้ฟังท่านผู้ชมนะคะโดยเฉพาะภาคเหนือนะคะก็
ภาคตะวันออกเฉียงเหนือก่อน
ภาคอีสานิ่ค่ะ
เร มภาคอีสานภาคตะวันออกเฉียงเหนือแล้วก็ไป
ภาคเหนือ
ภาคตะวันออกภาคตะวันออกและภาคเหนือ
อ๋อตามลำดับเลยก็คือว่า
คือประมาณนี้ประมาณภาคเหนือกับภาคตะวันออกอาจจะพร้อมกันอะไรประมาณนี้ครับ
อืมค่ะ
แต่ว่าภาคที่ได้กระทบก่อนได้ผลก่อนก็คือภาคอีสาน
อีสาน
ครับ
นะคะที่จะได้รับผลกระทบในเรื่องของอากาศหนาวเย็นแต่ว่า
ใช่ครับ
ตอนนี้ก็ยังหนาวเย็นอยู่นะแต่ว่าไม่ได้ แรงมาก
คือจริงๆแล้วลักษณะของมวลอากาศเย็นมันยังกลุ่มอยู่แต่มันอ่อนกำลังลงมาเมื่อ2วันที่แล้วเนี่ย
ค่ะ อื ม
แต่ว่าหลังจากพอพรุ่งนี้วันที่ 26นี่มันก็จะเพิ่มเข้ามาอีก
ค่ะ ค่ะ
26 27นี่มันก็จะเพิ่มเข้ามา
ในเรื่องของอากาศหนาวเย็นหนาวเย็นแบบนี้นะคะ
นะครับ ครับ
แล้วก็ในส่วนของแผนที่อากาศนะคะที่มีตัว D นะคะ depression นะคะแล้วหย่อมโลนะคะที่เป็นเส้นอันนี้มันเหมือนร่องฝนเลัย
ใช่ครับ อ นนี้ร่องใช่ครับ
นะ
เป็นเราเรียกว่าร่องความกดอากาศต่ำหรือร่องฝนที่หลายๆคนเรียกนะครับเป็นร่องความกดอากาศต่ำที่
ร่องฝน ค่ะ
ปกคลุมอยู่บริเวณภาคใต้
ค่ะ ภาคใต้แบบนี้นะคะแล้วก็เขาจะส่งผลกระทบไหมคะตัวร่องตัวนี้
คือร่องเนี่ยมันมีความแรงพอได้
ค่ะ
พอประมาณหนึ่งแล้วแต่ว่าในภาคใต้เองยังมีหย่อมความกดอากาศต่ำที่ปกคลุมอยู่บริเวณภาคใต้ตอนล่างและก็มาเลเซีย
ค่ะ
ดังนั้นฝนเนี่ย ก็จะมีเยอะ ซึ่ง
อืม
หย่อมความกดอากาศต่ำตัวเนี้ย มันปกคลุมมาหลายวันแล้วในบริเวณภาคใต้ตอนล่าง
ค่ะ
ฝนที่ตกเนี่ยก็จะ ไม่ค่อยไปไหนจะไม่ค่อยเคลื่อนไปไหนมันก็จะตกซ้ำๆๆๆในหลายๆพื้นที่
ค่ะถ้าจะเห็นแผนที่อากาศแบบนี้นะจังหวัดไหนบ้างคะที่จะได้รับผลกระทบของวันนี้ค่ะผอ.คะ
วันนี้จริงๆแล้วลักษณะของแผนที่ที่มันมีร่องพาดด้วยมีหย่อมโลที่มีกำลังค่อนข้างแรงด้วยเดี๋ยวนี้ครับก็ตั้งแต่
ค่ะ ค่ะ
ผลกระทบคือตั้งแต่สุราษฎร์ลงไปเลย
สุราษฎร์ลงไปเลย
สุราษฎร์ลงไปเลยครับจะมีเรื่องของฝนนะครับตั้งแต่จังหวัดสุราษฎร์ลงไปแต่ว่าเราคาดการณ์เรื่องฝนตกหนัก ถึงหนักมากนี่ก็คาดการณ์ไปตั้งแต่จังหวัดนครศรีธรรมราชลงไป นะครับ
ค่ะ ฝนตกหนักมากตั้งแต่นครศรีธรรมราชลงไป
ฝนตกหนักถึงหนักมากนะครับตั้งแต่นครศรีธรรมราชลงไป
ค่ะ ค่ะทีนี้ คือวันนี้วันที่25แล้วสถานการณ์25 26 27ไปเนี่ยจะเป็นยังไงคะ
ครับ หลังจากนั้นเรา หลังจากนั้นเมื่อมวลอากาศเย็นตัวนี้มันมาพวกนี้แล้วมันก็จะดันเรื่องของลักษณะ
ค่ะ
ตัวร่องเนี่ยมันต่ำลงไปอีกหน่อยหนึ่งแล้วก็หย่อมความกดอากาศต่ำจากที่เราเฝ้าติดตามนี่มันเริ่มเคลื่อนที่จะขยับออกไปทางทะเลอันดามันแล้ว
อื ม ค่ะ
ดังนั้นฝน ในช่วงวันที่26เนี่ย ก็คงจะลดลงนะอย่าง
ค่ะ
เห็นได้ชัดเลยก็ว่าได้วันนี้หลายๆพื้นที่ ในภาคใต้เนี่ยอาจจะเบาบางลงมั่งถ้าเทียบกับเมื่อวานนะครับอันนี้ก็ใช้คำว่าเทียบกับเมื่อวาน
ค่ะ ถ้าเทียบกับเมื่อวาน
ก็บางพื้นที่ก็จะลดน้อยลงมาในวันนี้นะครับในคืนนี้แต่วันพรุ่งนี้จะเห็นได้ชัดเลย
ค่ะ ค่ะ
จะเห็นได้ชัดไปว่า ฝนหายไปเลยแล้วก็ในขณะที่ทางบนทางภาคใต้บนนี้ก็จะอาจจะได้สัมผัสถึงเย็นๆด้วย นะครับเพราะฉะนั้นเรื่องของฝนเราที่คาดการไว้ก็คือวันพรุ่งนี้ก็คงจะคลี่คลายลง
ค่ะ ค่ะผอ ค่ะเดี๋ยวต้องฝากให้น้องอาร์มรับสายแล้วก็แจ้งบอกว่าพี่พินกำลังอัดรายการจัดรายการสดอยู่นะคะแล้วก็เอาโทรศัพท์มาคืน
ในหลายๆพื้นที่
<laughs> อันนี้เป็นรายการสดๆนะคะท่านผู้ฟังท่านผู้ชมที่รับชมอยู่นะคะ ก็อันนี้ก็เป็นรายการรายงานอัปเดตสภาพอากาศนะของกรมอุตุนิยมวิทยาในช่วงเวลา ช่วงเที่ยงนะเที่ยงครึ่งนะคะมาติดตามกันนะคะแต่ละท่านก็ให้ส่งคำถามเข้ามาได้นะคะว่า มีคำถามเนาะ
ครับอยากรู้เรื่องอะไรเรายินดีตอบ
ก็ คือตอนนี้ก็ห่วงใยพี่น้องทางภาคใต้นะโดยเฉพาะหาดใหญ่สงขลาค่ะผอ.
คือ คือตั้งแต่ วันที่ 18 เป็นต้นมา
ค่ะ
ประมาณสักสัปดาห์เนี้ย
ค่ะ
บริเวณตั้งแต่จังหวัดสุราษฎร์ลงไป
ค่ะ
จะมีฝนตก หนักถึงหนักมากในหลายพื้นที่นะครับแล้วก็ตกเป็นบริเวณกว้าง คือวัน
ค่ะ
ประมาณสัก ภายในเขาเรียกว่าหนึ่งสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยในหลายๆพื้นที่โดยเฉพาะหาดใหญ่
ค่ะ
แถวหาดใหญ่นี่มีฝนตกเป็นพัน เป็นพันนะครับเป็นพันมิลลิเมตรซึ่ง
ค่ะ
1,000 มิลลิเมตรนี่เรา บางปีหรือบางพื้นที่เนี่ย <coughs> เป็นฝนที่ตกทั้งปี แต่ว่าตกที่หาดใหญ่เนี่ยแค่7
ค่ะ
วัน
ค่ะ
นะหาดใหญ่นี้มีฝนตกสะสมอยู่ที่ประมาณ 1,100 กว่ามิล
อื
นะครับซึ่ง
ม
1,100 กว่ามิลนี้ถ้าเราไปเทียบกับหลายๆจังหวัดหรือกรุงเทพมหานครเนี่ยประมาณ 1,200 เนี่ย
ค่ะ
ตกทั้งปีนะฝน 1,200 มิลลิเมตรที่กรุงเทพตกทั้งปีที่เราเห็นตกทั้งปีนะแต่ไปตกหาดใหญ่แค่
โอ้โฮ ค่ะ
สัปดาห์เดียวเนี่ย
สัปดาห์
ปริมาณฝนเยอะขนาดนั้นนะครับแล้ว
ค่ะอย่างนี้ก็เลยทำให้การระบายนะไม่ได้นะลำบากมากในการระบายนะคะ
ใช่ครับคือน้ำคือเรื่องของหาดใหญ่เองเนี่ยมันมีฝนที่ตก
ค่ะ
บริเวณตัวเมืองหาดใหญ่เอง
ค่ะ
ตัวรอบๆนอกตัวหาดใหญ่อย่างที่เราบอกว่า มันเป็น หย่อมความกดอากาศต่ำตัวเนี้ยมันทำให้การตกของปริมาณฝนนี้กินบริเวณกว้างปัตตานีก็
ค่ะ
1,200 1,300 นราธิวาสก็ประมาณ
ค่ะ
1,300 เนี่ยแล้วยะลาก็เป็นพันอย่างเนี้ยครับมันก็หลายๆอย่างประกอบกัน
ค่ะ ค่ะ ค่ะผอ.ขอคัดจังหวะนิดนึงนะ
ได้ครับได้ครับ
ในเรื่องของประชาชนโทรเข้ามาสองท่านนะคะสายแรกก็คือคุณพรชัย
ครับ
ค่ะคุณพรชัยสวัสดีค่ะ
ขอสวัสดีครับที่ใจเห็นท่านผอมนูน
สวัสดีครับคุณพรชัยครับ
ค่ะค่ะ ค่ะ
บอกขอสวัสดีที่โอเล่เลยนะฮะได้เห็นประสานงานเฟซบุ๊ก ไอ้หาดใหญ่นี่เห็นว่าท่วมหนัก
ครับผมท่วมหนักครับ
นะ แล้วเอามือถือเนี่ยนี่ทำอินเทอร์เน็ตเอาใช้ไม่ได้
คือจริงๆแล้วมันอาจจะเกี่ยวข้องกับเรื่องของเสาสัญญาณหรือว่าเกี่ยวข้องกับเรื่องของไฟฟ้าด้วย
ไม่มีไฟ แบตเตอ รี่ไฟ
หลายๆอย่างครับ
นะ
บอกว่าจะเอารถโมบายไปช่วยแล้ว
ครับ
ลุงก็จะเอา
ค่ะ
วอไปประสานงานที่นู่นด้วยนะฮะ
ครับ
เอาเฮศูนย์เอศูนย์
ไม่ในส่วนของนี้ก็คือปภ.นะคะจะเป็นคนดูแล
ใช่ใช่
ต่อได้
ในเรื่องของพื้นที่นะคะ
แต่ว่าศูนย์สายลมอาจจะเป็นศูนย์ประสานงานอยู่ที่กรุงเทพนะที่ซอยสายลมเขาอยู่ที่ซอย8นะฮะ
ค่ะค่ะ
ที่เขาจะช่วย
ค่ะรับทราบค่ะ
อ๋อเฮียนี้เฮ ปีนี้นะเฮนี่แล้วก็ ผมได้ยินข่าวว่าจริงหรือเปล่าไม่รู้เขาบอกว่ากรุงเทพสัปดาห์หน้า อุณหภูมิจะอยู่ในระหว่าง17องศาถึง19องศานี่เป็นเรื่องจริงไหมครับ
มีโอกาสครับมีโอกาสที่จะถึง17 องศาได้ครับ
โอ้ย อ๋อ17 องศาแล้วคนอยู่หนองห้าลำห้าเขตอยู่ในเมืองเนี่ยไอ้ได้17องศาเขามันไหมครับเนี่ย
สัปดาห์หน้า ครับ มีโอกาสได้เหมือนกันครับแต่ว่ามันอาจจะเป็นระยะสั้นๆอาจจะวันหรือวันเดียวอะไรอย่างเนี้ยครับ
ผมก็อยากได้สัก2 วันจะมีมั้ยไหม
ติดตามค่ะมีโอกาส
<laughs> คือพรุ่งนี้เราอาจจะได้เห็นลมที่แรงขึ้นกว่าวันนี้แล้วหลังจากนั้นอุณหภูมิก็จะลดลงมาให้เราเห็นอาจจะ
อ๋อ ผมรอสัปดาห์หน้า
อยู่ในช่วงประมาณสัก วันที่27 28 นะครับ
ขอบคุณครับผมครับขอบคุณครับ
ค่ะ
ครับผมขอบคุณครับ
ค่ะ ค่ะขอบคุณมากค่ะรับสายกันต่อนะคะเจเจพระราม5ไม่ใช่เจเจสมุทรสาครเจเจสวัสดีค่ะ
อืม
สวัสดีครับสองท่านคร
สวัสัดีครับเจเจ
บ
ค่ะค่ะ
ครับพรุ่งนี้ก็แสดงว่าอุณหภูมิลดลงใช่ไหมครับ
พรุ่งนี้เราคาดว่าอุณหภูมิจะลดลงครับ
แล้วสมุทรสาครจะมีโอกาสอุณหภูมิต่ำกว่า20 องศาไหมครับ
มีโอกาสต่ำกว่าเหมือนกันครับสมุทรสาครรอบนี้
อ๋อ รอบนี้ แล้ว วันที่7วันที่17ใช่ไหมครับ
อาจจะอยู่ในช่วงประมาณ27 28นะครับ
อ๋อแล้วช่วงต้นวันเนี่ยจะที่พายุเนี่ยจะมีฝนเล็กน้อยหรือเปล่าครับต้นวันที่1ถึงวันที่5ครับ
ที่ไหนครับ
สมุทรสาครนะครับจะมี
วันที่1ถึงวันที่5ใช่ไหมครับ
ครับจะมีโอกาสฝนตกแบบเล็กน้อยหรือเปล่าครับ
มีครับมีโอกาสอยู่ครับวันที่1ถึงวันที่5แถวแถวสมุทรสาครเดี๋ยวเรา ต้องดูใกล้ๆในช่วงในแต่มีโอกาสครับวันที่1ถึงวันที่5มันก็มีโอกาสที่จะมีฝนตก
อ๋อ อืม
นะครับ
แต่เป็นฝนเล็กน้อยหรือเปล่าครับ
ถ้าตกก็คงจะเป็นฝนเล็กน้อยครับไม่ได้ตกเยอะมาก
อ๋อครับขอบคุณมากครับ
ครับผมขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณมากค่ะนะคะทักทายท่านผู้ชมที่รับชมทาง Facebook นะคะแล้วก็ทาง YouTube Live ด้วยนะคะมีคำถามเข้ามาอีกหรือเปล่าคะมีใช่ไหมคะยังไม่มีนะคะไปทักทายท่านผู้ชมที่รับชมทาง Facebook นะคะคุณไพศาลคุณวิสิทธิ์คุณจินเกียรติคุณสศิมานะคะทักทายกันเข้ามาแล้วก็คุณสุรชัยทักทายทั้งสองท่านด้วยนะคะแล้วก็วันที่29ถึง30นี้หนองบัวลำพูจะหนาวไหมคะ
หนาวครับหนาว
ค่ะ
หนองบัวลำพู27 27 28นี่ก็อาจจะ มีโอกาสที่จะสัมผัสอากาศหนาวเลยครับคือหนาวที่นี่อย่างที่บอกว่าต่ำกว่า16องศา
ใช่ค่ะ
โอกาสต่ำกว่า16องศาเยอะก็อยู่ที่สัก14 15ได้หนองบัวลำพู
ค่ะนะคะจะลงกว่าครั้งที่แล้วนะคะ
ครับ
คุณสัตสิมาบอกว่าลมหนาวทั้งวันเลยค่ะแดดอ่อนๆนะคะบ้านพลทองอำเภอศรีดาโคราชรายงาน
ร้อยเอ็ด เออโคราชโคราชวันนี้เริ่มที่จะเห็นลมเริ่มแรงขึ้นแล้ว
อันนี้โคราชศรีดา ค่ะคุณสุรชัยบอกว่าเชียงใหม่สันทรายดอยสะเก็ดอากาศ15องศาครับหนาวมากหนาวกว่านี้อีกไหม
หนาวกว่าอีกครับ
ค่ะจะหนาวกว่านี้เนาะ
คือในช่วงที่อย่างที่เรียนให้ทราบว่า27
คุณ
28 29ช่วงนั้นครับทางเหนือเนี่ย ก็คงจะ ต่ำกว่า15ได้
ค่ะ
ในหลายๆพื้นที่
แล้วก็ทักทายคุณอนันต์ด้วยนะคะแล้วก็อิทธิพลของพายุในทะเลจีนใต้เนี่ย จะมาตกที่ถึงกรุงเทพไหมคะ
ตอนนี้ในเรื่องของฝนกับอิทธิพลของพายุตัวนี้เราคาดว่าที่จะส่งผลกระทบกับบ้านเราค่อนข้างที่จะน้อยแต่ว่า
ค่ะ
ตัวพายุตัวนี้ก็จะเป็นตัวเหนี่ยวนำเรื่องของความชื้นเรื่องของลมเรื่องของอะไรเข้ามาทำให้ลักษณะบ้านเราก็อาจจะมีผลกระทบได้ในเรื่องของอุณหภูมิที่จะ ทำให้อุณหภูมิลดลงได้ดีนะครับลดลงได้ดีลดลง
จ้ะ
คือลักษณะของความรุนแรงของมวลอากาศเย็น ระลอกนี้กับระลอกก่อนอาจจะแรงกว่าแต่ว่าพอมีตัวพายุตัวนี้มาช่วยดึงมาก็ทำให้เรื่องของอุณหภูมิอาจจะลดต่ำลงกว่ารอบที่แล้ว
ค่ะ ค่ะไปที่บ้านกลางวังทองพิษณุโลกนะบอกว่ากลางคืนอากาศหนาวมากแล้วก็กลางวันก็แดดแรงนะคะ
ใช่ครับใช่ครับเป็นอย่างนี้ครับคือช่วงนี้มันไม่เหมือนกับช่วงแรกๆอย่างที่เราเคยเรียนให้ทราบตั้งเมื่อก่อนว่าครั้งแรกที่มันมาเนี่ยมันมีความชื้นอยู่เยอะเพราะฉะนั้นเมฆมันก็จะเยอะในตอนกลางวันก็จะไม่ร้อนมากแต่รอบเนี้ยมันความชื้นมันจะค่อนข้างที่จะน้อยแล้วเพราะฉะนั้นเรื่องของเมฆมันจะน้อยด้วยในตอนกลางวัน
ค่ะ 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 ค่ะ
ตอนเช้าเราดูว่าอากาศหนาวแต่ว่าพอตอนเที่ยง
ค่ะ
ร้อน
ค่ะ
เพราะฉะนั้นในเรื่องของการรักษาดูแลสุขภาพตรงนี้สำคัญด้วย
สำคัญนะคะ
นะครับในเรื่องของผิวหน้าผิวเรื่องของปาก
อากาศแห้งแบบนี้ในเรื่องของการปรับตัวนะคะการปรับตัวนะคะว่าแดดแรงนะคะ
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
แล้วก็ไปที่คุณสุรชัยบอกว่าเป็นกำลังใจให้คนหาดใหญ่
ขอบคุณครับพอดีผมก็ขอเป็นกำลังใจให้กับเจ้าหาดใหญ่เจ้าใต้ทั้งหมดที่ประสบ
ค่ะ ใช่ ปัญหาอุทกภัยครั้งนี้นะคะก็ให้ผ่านพ้นไปด้วยดีไปด้วยอย่างเร็วเลยนะคะ
อุทกภัยก็สู้ๆครับ ครับ
คุณนิพนธ์ด้วยนะคะขอบคุณค่ะคุณชลอภาคใต้ตอนบนของชุมพรลมจะสงบวันไหน
ตอนนี้ลม ยังค่อนข้างที่จะดีอยู่ครับยังมีลมเราเรียกว่ามรสุมตะวันออกเฉียงเหนือกำลังแรง
ค่ะ
ก็ยังพัดปกคลุมอยู่ครับ
คุณ ค่ะคุณสายันนะคะสวัสดีครับสวัสดีเช่นกันนะคะ ปัตตานีนะคะบอกว่า จะฝนจะเบาวันไหน
ปัตตานีน่าจะวันนี้เยอะพรุ่งนี้เยอะอีกวันหนึ่งครับแล้วก็น่าจะดีขึ้นในช่วงวันที่ 27ครับปัตตานี
ค่ะ หาดใหญ่จะหยุดตกหรือยัง
หาดใหญ่ตอนนี้ก็ยังมีอยู่นะครับก็แต่วันนี้ก็จะดีกว่าเมื่อวานเมื่อวานนี้ตกแช่ทั้งวันแต่วันนี้อาจจะมีตกบ้างหยุดบ้างแล้วก็อาจจะพอช่วงวันพรุ่งนี้ก็คงจะดีขึ้นกว่านี้
ค่ะ ค่ะ ค่ะสกลนครลมแรงมากนะคะ แล้วก็
ครับ
สาธุขอให้ฝนหายไวๆนะคะหลายท่าน
ครับ
น้ำถนนหลักลดบ้างไหม
<laughs> อันนี้เราไม่รู้ที่ไหนเนาะ
หน้าทางภาคใต้ยัง
<laughs> ถนนหลักรถบ้างไหมเราจริงๆเราไม่ ไม่ค่อยมีข้อมูลตรงนี้ว่าถนนหลักเป็นอย่างไร
เดี๋ยวไปติดตามในส่วนของปภ.นะคะพิมพ์เข้าไปในคุณจันทนานะคะพิมพ์เข้าไปในเว็บของกรมป้องกันบรรเทาสาธารณภัยนะเขาจะรายงานความเสียหายนะ
ครับ ใช่ใช่ตรงนี้เรา
แล้วก็คุณสายันบอกว่าน้ำท่วมทั่วทุกจังหวัดแล้วทางภาคใต้ยังต้องตกอีกกี่วันครับผมอยู่สุราษฎร์ธานีพระแสง
สุราษฎร์คือจริงๆแล้วสุราษฎร์หยุดมา 2-3 วันแล้วนะ2 วันแล้วมั้งสุราษฎร์แล้วก็วันนี้คาดว่าสุราษฎร์ตอนล่างๆแต่พระแสงเนี่ยอาจจะมีโอกาสฝนตกด้วยวันนี้
ค่ะ
แต่ว่าอย่างไรเสียทางสุราษฎร์คาดว่า
ค่ะ
ฝนที่ตกรอบนี้ก็คงไม่เยอะนะครับฝนจะเยอะอยู่ทางตั้งแต่นครศรีธรรมราชลงไปในวันนี้พรุ่งนี้ครับ
ค่ะ ค่ะส่งใจช่วยทางพี่น้องชาวใต้นะคะแล้วก็ขอให้คุณพระคุ้มครองขอบคุณมากๆค่ะมีลมพายุไหมภาคใต้จังหวัดนครศรี
จริงๆแล้วมันเป็นลมแล้วก็พายุฝนฟ้าคะนองได้เป็นช่วงๆครับ
ค่ะ
นครศรีธรรมราช
นครศรีธรรมราชฝนจะหยุดตกวันไหน
พรุ่งนี้นครศรีธรรมราชฝนก็จะเบาแล้วครับ
ค่ะ ตอนนี้ฝนยังตกตลอดอยู่หรือเปล่าทางภาคใต้
ตลอดครับแต่ว่าไม่ทุกจังหวัด
ค่ะ
ก็ต้องอย่างวันนี้ฝนที่จะตกก็ตั้งแต่นครศรีธรรมราชลงไป
ปัจจุบันนี้หาดใหญ่ยังตกอยู่หรือเปล่าคะ
ตกอยู่ครับ
ยังตกอยู่นะคะคุณจันทนานะคะ
หาดใหญ่ตกอยู่ หาดใหญ่ตกมา3 วัน 3 คืนแล้วครับ
ค่ะตอนนี้ก็ยังตกอยู่สถานการณ์
ยังตก3 วัน 4 วัน 4 คืนหาดใหญ่
ตอนนี้เป็นฝนประมาณไหนคะสำหรับหาดใหญ่ตอนนี้ค่ะ
หาดใหญ่จริงๆแล้วเป็นฝนประมาณปานกลางถึงหนักสลับกันอยู่นะครับเพราะฉะนั้นอย่างเมื่อคืนนี่ถ้าจำไม่ผิดนี่หาดใหญ่น่าจะ
สงสารจัง
เมื่อวานนี้จะ200 กว่าหรือ300 200 กว่า200
ค่ะ
กว่ามิลรวม24 ชั่วโมง
ค่ะสตูลจะหมดฝนหรือยัง
สตูลก็ยังมีอยู่ครับแต่ว่าวันนี้ก็เบากว่าเมื่อวานวันนี้จะเบากว่าเมื่อวานแต่ว่ายังมีอยู่ครับวันนี้ยังมีฝนอยู่แต่ว่าอาจจะไม่หนักเหมือนเมื่อวานเมื่อวานนี้ตกได้ทั้งวัน
ค่ะ ค่ะสาย4ตรงเพชรเกษมนะระดับน้ำอยู่ที่เท่าไหร่กี่เมตรอันนี้เดี๋ยวไปติดตามตรงปภ.นะคุณจันทนานะอย่างที่ดีเจเป็นพินบอกเนาะเข้าเว็บไซต์พิมพ์กรมป้องกันบรรเทาสาธารณภัยก็จะรายงานอย่างละเอียดเลยนะคะ
<laughs>
แล้วก็สวัสดีทุกท่านเลยนะคะคุณสมชัยเดี๋ยวไปคำถามที่วันที่28นี้ที่โคราชจะหนาวไหม
หนาวครับ
ค่ะ
โอเคโคราชนี่ อย่างไรเสียต่ำกว่า15ในหลายๆพื้นที่
ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
ถ้าอยาก หนาวจริงๆก็ขึ้นอะไรนะเขาเรียกโคราชจะมีภูมีเขาใหญ่นะ
10กว่าก็หนาวแล้วผอ.นะคะถ้าหนาวจัดๆก็ต้องบนดอยบนภูนะ
ครับ <laughs> ใช่ครับ
แล้วก็คุณน้องดิวเนี่ยสวัสดีค่ะกันทราลมนะคะศรีสะเกษแดดจ้าลมแรงอุณหภูมิจะสูงขึ้นวันไหนก็สูงขึ้นแล้วอุ่นขึ้นตอนนี้
ครับ จริงๆมันอุ่นขึ้นมาจาก 2-3 วันที่แล้วแต่มันอุ่นนิดเดียวแต่วันนี้ลมมันแรงพอลมมันแรงเนี่ยมันก็จะดูเหมือนไม่อุ่นแล้วก็คาดว่าวันศรีสะเกษเช้าพรุ่งนี้จะ
แต่ว่าวันนี้ จะ ลง
อุณหภูมิลด
อุณหภูมิจะเริ่มลดลงแล้วนะคะเพราะว่ามวลอากาศเย็น
ได้เยอะ ครับ ครับ
มาปกคลุมแล้ว
ใช่แล้วก็ลมแรงนี่มาก่อนลมแรงมาก่อนอย่างนี้ครับเย็นแน่
นะคะ แล้วเข้า วันที่27 28นี่ก็จะลงไปอีก
ลงได้อีก
แล้วก็เป็นมวลอากาศเย็นกำลังแรงด้วยใช่ไหมคะ
ครับเป็น
ค่ะ
กำลังค่อนข้างแรงทีเดียว
ค่อนข้างแรงคุณธีระสวัสดีค่ะคุณวานยะลาเป็นยังไงบ้างสถานการณ์ฝนภาคใต้ยะลา
ยะลาก็ ยังมีฝนอยู่นะครับยะลาแต่ว่าพื้นที่ก็อย่างที่บอกว่าจะลดน้อยกว่าเมื่อวานแล้ววันนี้ยะลานี่ค่อนข้างที่จะ
ค่ะ
ฝนจะหนักอยู่แถวแถวยะลาทางด้านที่ติดกับปัตตานีติดกับนราธิวาสทางด้านตะวันตกนี่ฝนอาจจะน้อยลงมาหน่อยหนึ่งแถวยะลานะ
ค่ะ ค่ะ ระนองลมแรงค่ะผอ.จะลดลงวันไหนลมที่ระนองลมแรง
ลมนี้จริงๆแล้วตอนนี้ยังในเรื่องของ ลมยังแรงได้จนถึงไปประมาณสักปลายเดือนนะครับ
ค่ะ พัทลุงจะตกหนักไหม
พัทลุงตกหนักบางพื้นที่ครับ
ค่ะแล้วก็ขอเป็นกำลังใจให้พี่น้องทุกท่านด้วยนะคะคุณอัคราแล้วก็สระบุรีลมแรงมากยะลาระนองนะคะหลายท่านส่งคำถามเข้ามา แล้วก็ไปที่หาดใหญ่หยุดตกประมาณวันที่27จะจริงไหม
จริง
27หาดใหญ่
จริงๆแล้ววันนี้25นี่ฝนหาดใหญ่เริ่มเบาแล้วเพราะฉะนั้นวันพรุ่งนี้จะเบากว่านี้อีก
ค่ะ ค่ะ
27นี่คาดว่าหาดใหญ่เองนี่ฝนน่าจะหยุดเลย
ค่ะ
ครับ
นะคะหาดใหญ่น้ำไหลมาจากไหนครับอันนี้ไม่ทราบจริงๆ
หาดใหญ่จริงๆแล้วมันอย่างที่เรียนให้ทราบตั้งแต่ต้นรายการว่าฝนที่ตกหาดใหญ่ตัวหาดใหญ่เองตัวเมืองหาดใหญ่เองฝนที่ตกพันกว่ามิลในรอบประมาณ7วัน
ค่ะ 7วัน
ประมาณ 1,100 กว่ามิลซึ่งมันเยอะมาก
ค่ะ ค่ะ
มันตกที่หาดใหญ่เนาะคราวนี้ในหาดใหญ่เองมันก็จะมี
ค่ะ
เหมือนกับ มีฝนที่มาจากสะเดาเอง
ค่ะ
นะครับฝนที่
ไหลมารวม
ไหลมารวมจากนาทวีแถวเนี้ยมันจะไหลมารวมก่อนที่จะลงทะเล
ค่ะ
เพราะฉะนั้นทำให้หาดใหญ่
ค่ะ
ใน ช่วงเนี้ยมันน้ำที่มันไหลมัน
ไหลมารวมตัวกันในเมืองด้วย
ไหลมารวมกันแล้วก็ใช่ครับ
นะคะมาจากที่อื่น
กว่าจะผ่านได้ก็ต้องใช้ระยะเวลา
ลำพังฝนที่ตกก็ตกตุ้มอยู่ตรงตัวเมืองอ่ะก็เยอะด้วย
ใช่ใช่ ตกแช่อยู่ในตัวเมืองก็นาน
นะคะ แล้วก็น้ำไหลจากด้านรอบนอกเข้ามาอีกนะคะก็เป็นกำลังใจให้พี่น้องชาวหาดใหญ่นะคะตรังฝนจะแล้งวันไหน
ก็เยอะ ใช่ครับ
ตรัง
อยู่ที่ไหนครับตรังอยู่ที่ไหนวันนี้คือตรังวันนี้ฝนจะเยอะอยู่แถวแถวทางด้านบนๆนะครับแถวทางด้านอำเภอเมืองขึ้นไปห้วยยอดรัชดาวังวิเศษทางล่างๆนี้ก็จะเบาลงวันนี้นะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะคือผอ.ย้ำเตือนในเรื่องของประกาศนะคะคือวันนี้เราจะออกประกาศเป็น ช่วงเย็นเนี่ย
คือช่วงเย็นนี้เราประกาศตัวเนี้ยเราคิดว่าเราจะปิดประกาศเรื่องของฝนตกหนักและอากาศเย็นอันเนี้ย
ค่ะ
จะคิดว่าจะ เริ่มที่จะเบาลงแล้วนะครับแต่ว่าหลังจากนี้เราก็จะประกาศอีกฉบับหนึ่งมาในเรื่องของอากาศ
ค่ะ ค่ะ
เรื่องของอากาศเย็นแล้วก็เรื่องของพายุที่มันเคลื่อนเข้ามาปกคลุมบริเวณทะเลจีนใต้นะครับ
ค่ะ พายุนี้ที่อยู่ในหน้าจอนะคะ depression ที่มองเห็นนะคะมีคำถามเข้ามาด้วยหย่อมความกดอากาศต่ำมวลนี้จะเคลื่อนไปทางทิศตะวันตกคาดว่าจะสลายตัวกี่วันครับ
ตัวหย่อมความกดอากาศต่ำมวลนี้จะเคลื่อนไปทางตะวันตกนี่ก็อ๋อโอเคในเรื่องของมวลอากาศเย็นตัวนี้ถ้าผม
อาจจะ ค่ะ ที่
ไม่ใช่มวลอากาศเย็นเราเรียกว่าหย่อมความกดอากาศต่ำ
อ่าค่ะ
ความหย่อมความกดอากาศต่ำตัวนี้เขาคือน่าจะตัวที่อยู่ทางภาคใต้ตอนล่างและมาเลเซีย
ค่ะ
ซึ่งเรา จากที่เราติดตามสถานการณ์จาก ลักษณะการเคลื่อนตัวของหย่อมตัวนี้จะเคลื่อนออกไปทางด้านตะวันตกผ่าน
ค่ะ
ช่องแคบมะละกาไอสุมาตราออกไป
ค่ะค่ะ
นะครับไปทางหัวเกาะสุมาตราแล้วก็อาจจะพอไปอยู่ในทะเลนี่เขาอาจจะทวีกำลังแรงขึ้นได้
ค่ะ
นะครับอันนี้ก็ติดตามต่อไป
ค่ะติดตามนะ
นะแต่ว่าใน ตัวเนี้ยมันยังไม่สลาย
ค่ะ
นะครับ นั่นคือเรื่องของหย่อม
ในส่วนตัวหย่อมตัว L ข้างล่างที่มองเห็นเป็นเส้นคู่นั้นนะผอ.บอกว่าเดี๋ยวมวลอากาศเย็นลงมาแล้วจะดันลงไป
ก็เขาเคลื่อนออกไปทางทิศตะวันตกอยู่แล้วครับแล้วก็อาจจะการที่เคลื่อนตัวไปทางทิศตะวันตกแล้วก็อาจจะเคลื่อนต่ำลงมาได้เล็กน้อยอย่างนี้ครับ
อาจารย์ ค่ะ แล้วฝนบ้านเราก็จะ
ฝนก็จะหายไป
หายไปนะคะตัวนี้นะคะ
ครับ ครับ
จะดันวันไหนคะผอ.
ก็อย่างที่บอกว่าคือมันเริ่มมาพรุ่งนี้พอเริ่มมาพรุ่งนี้มันก็เริ่มไปแล้วพอเราก็เลยคาดว่า27เนี่ยมัน
วันพรุ่งนี้ ค่ะ
จะค่อนข้างที่จะโล่งละ 27 28นี่คาดว่าจะ
ค่ะ วันที่ 26นี้ฝนทางภาคใต้ก็ยังมีปรอยๆอยู่ไหม
ยังมีอยู่ครับยังมีอยู่ยังไม่ขาดนะยังไม่ขาดนะครับทางภาคใต้
ไม่ได้ขาดเม็ด 27ไปแล้วนะ
27ไปแล้วนี่ก็จะหลายพื้นที่อาจจะขาดเลยขาดเม็ดไปเลย
โอเค
นะครับแต่ว่าอย่างไรเสียก็ยังคงมีอยู่เนาะยังคงมีอย่า
นะคะ ค่ะ
คิดว่า27แล้วมันจะหมดเสียทีเดียวก็มีแต่ว่าอาจจะเล็กน้อยอาจจะเล็กน้อย
ค่ะ ค่ะแต่ว่าไม่ได้ฝนหนักและไม่ได้เป็นฝนหนักนะ
นะไม่
แล้วตัวดีที่มองเห็นในแผนที่ผอ.ย้ำพี่น้องอีกนิดนึงจะได้สบายใจ
เป็นคนหนักละ ตั วไหนนะครับ
ตัว depression ที่เห็นใน
depression ก็อย่างที่บอกว่า depression ตัวเนี้ยที่มันลงมาใน ทะเลจีนใต้ตัวเนี้ยเราคาดว่ามันจะส่งผลกระทบกับบ้านเรานี่ไม่มากในเรื่องของฝนเนาะ
ค่ะ ไม่มาก ค่ะ
ในเรื่องของฝนหรือไม่มีเลยก็ได้ในเรื่องของฝนเนี่ยตัว
ค่ะ
depression ตัวนี้ไม่ได้ส่งผลในเรื่องของทำให้ฝนบ้านเรา ที่จะมีอิทธิพลมากมายแต่ว่า
ค่ะ
ตัวนี้มันจะส่งให้ทำให้ลักษณะของอากาศมวลอากาศเย็นที่มันไหลลงมาเนี่ยไหลลงมาได้ดีไหลลงมาได้แรงเพราะฉะนั้นในลักษณะของอย่างเนี้ยทำให้มวล
ค่ะ
ความเย็นบริเวณทางตอนบนของประเทศไทยไม่ว่าเหนืออีสานภาคกลางภาคตะวันออกกรุงเทพมหานครเนี่ยจะได้รับเรื่องของอากาศเย็นได้มากขึ้น
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ได้ดีขึ้นนะครับส่วนเรื่องฝนในเรื่องของ depression ตัวนี้ก็คงจะไม่มีผลกระทบกับบ้านเรา
โอเคนะคะแล้วก็ปะเหลียนเป็นไงบ้างคะปะเหลียน
ปะเหลียนก็จริงๆแล้วปะเหลียนวันนี้ฝนจะน้อยปะเหลียนฝนตกน้อยน้อยกว่าที่อื่นๆนะครับในจังหวัดตรังแต่ว่าเมื่อวานซืนเนี่ยจะเยอะหน่อยแต่ว่าจริงๆแล้วก็ไม่ได้เยอะมาก
ค่ะ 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 ค่ะ
ปะเหลียนก็วันนี้คาดว่ามีฝนได้แต่ไม่เยอะ
ค่ะ
วันนี้
ปีนี้อากาศหนาวจะเย็นนานไหมคะผอ.คะ
อากาศหนาวจะเย็นนานไหมคือลักษณะของอากาศหนาวบ้านเรานี่อย่างที่บอกว่ามันมาเป็นช่วงๆเนาะ
ค่ะ
โดยเฉพาะในช่วงที่มันจะมาบ่อยมาแรงก็คือ
ค่ะ
ธันวามกรา เพราะฉะนั้นเราคาดว่าในช่วง2เดือนนี้อากาศหนาวนี่ก็จะยังมาเป็นระลอกระลอกอยู่
ค่ะค่ะ
ซึ่งจากการพยากรณ์จากการที่กรมอุตุนิยมวิทยาเราได้แถลงข่าวไปว่าลักษณะของอากาศหนาวโดยเฉพาะทางภาคเหนือภาคอีสานเนี่ยอยู่ไปจนถึงนู่นปลายเดือนกุมภาพันธ์
ค่ะ
นะครับ
ติดตามกันนะคะคุณต้อมค่ะขอบคุณทุกท่านในการติดตามแล้วก็พรุ่งนี้เช้า 8:30 น.มาพบกันใหม่วันนี้ดีเจพินพินพร้อมผอ.มนูญ
ครับ
และทีมงานขอลาไปก่อนค่ะสวัสดีมีความสุขทุกท่านค่ะ
สวัสดีครับ
สถานีวิทยุกรมอุตุนิยมวิทยา รู้เร็ว รู้ทัน รู้ป้องกันภัยธรรมชาติ
อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยให้กรมอุตุนิยมวิทยาช่วยดูแลไหมคะ วันนี้มีฝนตกบางพื้นที่พกร่มออกไปด้วยนะคะ